ตกใจพวกเนี้ย
สวย
ดูดิ
เกือบ
กูแตกแม่งเลยจ้ะ บอกแล้วคลิปนี้มี ไม่คำหยาบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรนี่
คำหยาบควย
มันคืออะไรนี่
นะคะคลิปนี้มีคำหยาบ
โอ้ก็ชีพเพีย
ควยนะคะ
มึงก็พูดอยู่นั่นแหละ
กินนัด นัดนัดนัด
ไม่รู้กูจะไปเจอเพื่อนหรือกูจะไปเจออย่างอื่นปะเนี่ยอุ้ยอีเหี้ยนี่
สอง
กูก็นึกว่าไอ้กไอ้กาย
ห้า
กูไม่ไปทางนั้นไอ้เหี้ย
สรุปมึงจะให้กูใช้ชื่อได้ไหม สองห้าห้าห้า
เพื่อนเหี้ย
เฮ้ยเพื่อนเปิดเพลง
สอง
เฮ้ย
ทำไม
หกหก
เหี้ย กูตกใจหมดเลยกูเป็นโรคกลัวผีอยู่อีสัตว์
หนึ่ง ศูนย์หก
เดี๋ยวเพื่อนจะตามมาทำไมเนี่ยชอบเปิดเพลงแล้วก็ตามมาเนี่ยรำคาญแล้วนะ อีตาบวชแม่งตามมาอีกคนนึง
ปิดเพลงแม่งเลยอิน
ปิดเพลงแม่งหนีแล้ว มีนโอ้โหแม่งอันนี้ยิ่งเหนื่อยเลย เอารถเด็กไปนี่แหละสบายดี
ทางการสัตว์ เหี้ยพวกเหี้ยเอ้ยสัตว์ แม่ไม่มีใครตามมาสักคนเหี้ย
ปีนจีจีวิน
ข่วย
มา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 
สวยเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์
ข่วย
มาตังมาตังมาเด้
ข่วย
มาตังมาตังมาเด้กวย
เอ้ยทางนั้นมืดอ่ะเอ้ยทางการนี่หว่า
เสือก
วิตำรวจหายแล้วเวเว
คือกูไม่ได้โง่หรือว่าไงนะ
ตำรวจโง่ชิบหายเลยไปพ่นต่อเถอะพี่แพรไหนๆก็หายแล้ว
แต่แบบ
เย้
แต่ว่ากูจะไม่ทางทางการอีกนะ โอ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
เออ
นี่กูเพิ่งคำเล่นครั้งแรกนะเนี่ยกูยังกลัวเลยเหรออีสัส
ไปปล้นต่อกัน
เห็นคนมันเล่นเยอะแล้วแป๊บ
กูเกลียดตลก
อยากเล่นบ้าเออกูก็นึกว่าเออ ที่ไหนได้ กูนึกว่า เอส ซี พี ที่ไหนได้ไปเป็นเขามงกุฎนะ
เองเขาไม่ได้จริงๆว่ะเขาไม่น่าลดเลย
ใครใครสั่งไม่รู้ป่ะ อุ้ยเขียนนี่
ตกใจดิ
ก็ดูมันขึ้นมาดิ
ไม่
สวยเหี้ยแหละ
คือทุกคนช่วยเราคิดชื่อหน่อยได้ไหม
เอาชื่อมั่วๆไปเลยก็ได้ ถ้าไม่มีชื่ออื่นก็หาชื่อมั่วๆไปก็ได้ แล้วกูจะกลายไหมเนี่ยคราวนี้ กูอยากฆ่ามึงมากไอ้เหี้ยเราบอก ดูมัน อ่าเฮ้ยเอาปรักก็แปลแปลแปล
มามาแล้ว
บาบา ไอ้เหี้ย กูว่ากูออกจากเกมหน้าแต่ก่อนที่แรกเลยวะกูไม่น่าเข้ามาเล่นกูเจอไอ้เหี้ยนี่เนี่ยกูชุบแตกแตกเลยไหม
เพื่อดูดิมันสับ
ไอ้สัตว์
อะไรอะไรอ่ะใครเรียกอ่ะไปดูดิ
ใครบอกว่าให้ไปกินไก่
กูอยากฆ่ามึงหน้า
อะ
งั้นเอาสับพี่ไปกินกูก่อน
เหี้ยเลยปะ ถ่ายคลิป
เอาโทรศัพท์พี่ไปกิน
อีกแล้วทำไมไม่พูดเหมือนกันเลยวะ ที่โรงเรียนพี่พูดกันอะเอาโทรศัพท์ไปกินก่อนนะกัน
เหี้ยเพื่อน มึงอ่ะ มึงทำกูตกใจเลยสัตว์
เอาโทรศัพท์พี่ไปกินก่อน
เองพี่ไปทำเรื่องจากเพื่อนพี่อะ
มึงทำไม ทำไมกูกลัวกูไปทางไหนก็รู้ไปทางไหน อ่ะประตูไปทางไหนอ่ะ เอาวัด เอาวัด
แม่มันก
กูเก็บปากมึง
็เสีย มาสู่สอน มาจ้ามาสะจะพอพระพุทธเธออยู่กับพ่อพ่อพระได้มันเออจะแม่บ้าง
ไปดิ อุ้ย
มาพอมาใจอื่นจะแม่จะ
อีผีกาแดงมา
ได้แล้ว
จะมาเออสมัยอยู่ในยามดี
ดี
อุ้ยดูประตูมาเข้าไปเข้าไป
อ่ารหัสรหัส
แม่บังเออ
<laughs> กูเขียนกับชื่อไม่พอกูต้องใส่รหัส
เข้ามาเพื่อนเข้ามาเพื่อน
น้
เอ๊ะเขาเจอประตูแล้วอะ
ฮ่า
ำ
เขามาทางถูกว่ะ กูแทบไปเพื่อน อีเหี้ยไอ้ผีกาแดงไอ้เหี้ยกัด
ได้แล้ว
ไปเพื่อน เราจะไปด้วยกัน
ได้แล้วทุกคน
เพื่อนมึงรอกูด้วยดิ
ได้แล้วทุกคนออกมาเพิ่มเพื่อนเราก่อนได้ไหม
เหี้ยดิ
คน
อะไร
พวกหัวควาย
ดูดีๆนะ
เหี้ยดิ มึงพูดไปเรื่อยเปื่อยเลยกูออกจากเกมแม่งแล้วไอ้สัตว์
มาดู ตำรวจมา ตำรวจมาอะไรตอนนี้
แม่งกูยิ่งกว่าไอ้พวก
ตำรวจอย่ามาเถอะ
รหัส